สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of sales นะคะ หรือว่าเพื่อนๆชาว Khajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะจีก็จะมาตอบคำถามที่เออหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่า น้องๆหน้าใหม่หลายๆคนนะคะที่เพิ่งจะเข้าสู่วงการยานะคะ แล้วจะประสบปัญหาบอกว่าเออพี่คะหนูติดตามคลิปที่พี่ขจีสอน แล้วก็ลองทำตามทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าปัญหาของหนูก็คือว่าหนูเนี่ยได้ไปขายสินค้าที่มันเป็นแบรนด์รองนะคะ แบรนด์รองในที่เนี่ยหมายความว่าไม่ได้เป็นเจ้าตลาด อาจจะเป็นบริษัทที่เป็นสินค้าที่เอาของจากจีนมานะคะ แล้วก็มาตั้มแต้มเป็นตราของตัวเองแล้วก็ขายนะคะ ซึ่งปัญหาหลักๆเลยของน้องๆที่เจอกันนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรขายไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะบริษัทไม่ได้มีทีมสอน เนื่องจากเป็นทีมใหม่นะคะ ก็ก็จะมีน้องๆที่เข้ามาให้จีสอนเยอะนะคะสองก็คือยังไม่รู้จุดขายของสินค้า เนื่องจากไม่มีคนสอนนะคะสามอันนี้ปัญหาสำคัญมากเออสำคัญทำไมไปอยู่ข้อสามนะคะสำคัญมากคือปัญสินค้าตัวนี้มันจะมี side effect เยอะมากนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเนื่องจากว่ามันอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่เหมือนสินค้าที่ที่แบบเป็นเจ้าตลาดอยู่ตรงนี้ เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าเวลาขายแล้วมันมีปัญหาบริการหลังการขายเยอะนะคะ ทีนี้คำถามน้องๆก็คือว่าพี่คาจีคะหนูจะทำยังไงดีนะคะเอ่อหลักๆแล้วอ่ะจริงๆอ่ะถามว่า ตอนนี้มีปัญหากันเยอะนะคะสำหรับเอ่อน้องๆที่ทำกันบริษัทรองนะหมายถึงว่าอยู่อยู่เป็นเซลล์หน้าใหม่ แล้วก็จะสมัครตัวเองเข้ามาอยู่ในบริษัทใหญ่ๆแน่นอนว่าเขายังไม่รับเข้าทำงานนะคะ แล้วน้องๆก็จะเขาเรียกอะไรอะ ทำในบริษัทที่เป็นแบรนด์รองๆก่อนนะพี่จะพูดข้อดีก่อนนะคะว่ามันก็ดีเหมือนกันที่ว่าคือเราต้องเข้าใจกลไกธรรมชาติของตลาดก่อนว่า ถ้าเรายังเป็นเซลล์ที่ไม่เก่งอะค่ะเราต้องไปเริ่มจากบริษัทที่มันมันยังไม่ดังมากไม่มีชื่อเสียงก่อนเพื่อสั่งสมประสบการณ์หรือว่าสั่งสมชั่วโมงบินนะคะเอ่อมันไม่มีมันไม่มีใครหรอกที่แบบว่าอยู่ดีได้ไปอยู่ในบริษัทใหญ่เลยนะ ต่อให้คุณแบบจบมหาลัยปิดอะ คือสมมติสมมติว่าสมมติว่าบางคนจบจุฬาจบธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะขายของเก่งนะถ้าคุณไม่ได้แบบ born to be คือเกิดมาคุยเก่งเหมือนพี่ขจีอย่างเงี้ยเกิดมาคือแบบจีคุยเก่งคุยโคตรเก่งเงี้ยเออ ทุกคนไม่ได้เป็นเหมือนกันนะคะทุกคนมี way ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการข้อดีของการที่เราทำบริษัทเล็กก็คือว่ามันจะทำให้เราอะสั่งสมประสบการณ์ไปก่อนนะคะแล้วมันจะทำให้เราได้ทำอะไรเยอะ อย่างเช่น พอเราอยู่ในบริษัทที่มันเล็กมากอะค่ะเเราก็แทบจะต้องทำทุกอย่างเลยทั้ง ส่งของเก็บบิลแพ็คของเองบางทีบริการหลังการขายหรือจะต้องติดตั้งเองหรือเซลล์ก็ต้องรู้ในเรื่องของเทคนิคด้วยถ้าขายชิ้นส่วนบางอย่างนะคะนะนั่นคือข้อดีนะแต่ว่าข้อเสียคืออันนี้พี่เข้าใจนะว่าสิ่งที่เราจะทำได้ดีกว่าในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปอยู่ในบริษัทที่เอ่อมันมันพี่ค้าสินค้ามันไม่ค่อยดีเลยมีปัญหานะคะคือหนึ่งอย่างที่จีสอนเสมอก็คือ ความสม่ำเสมอนะ ต่อให้งานจะมีปัญหาสินค้าจะมีปัญหาหรือมีข้อจำกัดอะไรอะน้องอย่าหนีหน้าลูกค้านะคะ พยายามเข้าไปพยายามเผชิญหน้าคือรู้อยู่ว่าปัญหาบางอย่างเราแก้ไม่ได้มันเป็นเชิงนโยบายบริษัทนะคะ แต่ว่าจีอ่ะพี่นะคะจะบอกเลยว่าในในฐานะที่ว่าอยู่ในประสบการณ์ของการเป็น consultant มานานนะหรือเป็นที่ปรึกษามานานเนี่ยจะบอกเลยว่าบริษัทที่เป็นแบรนด์รองลงมารับของจากจีนมาขายไม่ว่าสินค้าจะเป็นอุปกรณ์อะไรอ่ะจีบอกเลยว่า margin มันสูงมากนะคะ การที่เขาจะรับเซลล์หรือทีมเซลล์มาขายได้เนี่ย margin กำไรเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขั้นต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าเวลาสินค้าของน้องอะค่ะมันเกิดปัญหาหรืออะไรขึ้นมานะจริงๆอะ final สุดท้ายเลยนะวิธีจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ก็คือให้ลูกค้าคืนสินค้าค่ะ ก็อาจจะอาจจะไม่ได้มีรับประกันแต่อาจจะเคลมได้คืนได้ ซึ่งพี่บอกเลยนะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะทำได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า หัวหน้าหรือบริษัทหรือเจ้าของเขายอมให้ทำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆอย่างที่จีบอกเลยว่าสินค้าที่มันเป็นเขาเรียกอะไรแบรนด์รองลงมาเกรด B บวกเกรด C หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เอามาขายอะค่ะ จริงๆอะมัน มัน margin มันสูงมาก แล้วก็จะบอกว่าของที่มาจากจีนอะวัสดุหรือว่าอะไรอะต้องยอมรับความจริงนะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ มันมันเขาเรียกอะไรมันก็มีปัญหามันเกิดปัญหาได้ ซึ่งการเคลมสินค้าอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้ทำให้ขาดทุนมาก แต่ว่าโอเคตรงนั้นนะมันเป็นในส่วนของเจ้าของหรือว่าผู้บริหารที่เขาจะพิจารณานะคะ แต่ถ้าในส่วนของเซลล์อะเราลองรับหน้าด่านมาก่อน เราลองคุยกับหัวหน้า ปัญหาบางอย่างบางทีเรายังไม่ต้องไปเต้นตาม เต้นตามลูกค้านะคะ บางทีเราเข้าใจนะน้องๆเนี่ยเด็กจบใหม่ไฟแรงเขาต้องการการแก้ปัญหาบอกว่าพี่ขจีคะหนูอยากแก้ได้ บางทีบางคนน่าสงสารมากหัวหน้าไม่พาไปออกตลาดเลย ไม่ช่วยสอนไม่ช่วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรารับมาก่อนนะคะ แล้วก็ดูท่าทีพี่เขาแล้วก็ลองปรึกษา ถ้าเป็นลูกค้าเจ้าใหญ่นะคะ จีให้คำแนะนำเลยว่าคุณควรที่จะเอ่อ keep เขาไว้นะคะ คุณ เขาเรียกอะไรอำนาจในการต่อรองบางทีนะ พอคุณเป็น third party อ่ะไม่ไม่เชิงสมมติว่าในการนำเสนอนะ อันนี้จียกตัวอย่างเช่นเอ่อในในโรงงานอุตสาหกรรมที่คุณขายเครื่องมืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณก็นำเสนอเป็นเจ้าที่สาม เขาอาจจะมีเจ้าที่หนึ่ง สองแข่งกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะทำให้เซลล์ขายได้เนี่ยคุณจะต้องมี option ที่ดี เช่น credit term ที่ยาวกว่าหรือเปล่า มีแถมเยอะกว่าหรือเปล่า หรือมีสวัสดิการให้ หรือว่ามีอะไรที่ที่จะช่วยให้เซลล์อะไปขายได้ อันนี้พูดพูดถึงในด้านของเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ถ้าในในส่วนของเซลล์อะจีบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไปขายแล้วบริษัทไม่มี support ให้คุณเลยในส่วนนี้จีก็บอกเลยว่ายากนะคะ ต่อให้แบบเป็นเซลล์ขั้นเทพนะ หรือแม้แต่จีเองไปขายจีก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจีจะขายได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าจีบอกเลยว่าเซลล์ที่เก่งนะคือ หนึ่ง สามารถให้ข้อมูลสินค้ากับลูกค้าได้ สอง จะต้องมีทีม support จากบริษัทที่ดี จะต้องมีดีลหรือว่ามีอะไรที่ที่จะช่วยให้เซลล์ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เออาจจะมาจ้างว่าอ้างว่าเซลล์ไม่เก่งอย่างนี้มันบางทีมันก็ไม่เสมอไปนะคะ แล้วก็ พอสุดท้าย finally แล้วเนี่ยน้องๆพยายามทำพยายามแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วก็มันไม่ดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อาจจะ หก เดือน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีนะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายนะคะ เรียนรู้ข้อผิดพลาดของหรือว่าข้อจำกัดของบริษัทเล็กๆเพื่อพัฒนาไปสู่บริษัทที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะในอนาคตนะ เพราะว่าจีบอกเลยว่าเซลล์ทุกคนแหละไม่มีใครที่อยู่ดีๆนะจะได้แบบว่าไปอยู่บริษัทแบบใหญ่โตนะ ทุกคนต้องเขาเรียกอะไรอะเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วก็พัฒนาฝีมือกันทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆเซลล์หน้าใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เออเขาเรียกอะไรอะ ติดต่อจีเข้ามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีสินค้านะและอยากจะหาทีมขายนะคะ หรือว่าอยากจะให้จีแบบว่าหาน้องๆขายให้นะคะยังไง inbox หรือ direct message เข้ามาคุยกันได้นะคะจีจะต้องคุยก่อนในหนึ่งในเรื่องของรายละเอียดว่าสินค้าของคุณเป็นอะไรนะคะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าสินค้าตัวนี้มีความเหมาะสมกับนักเรียนของจีหรือว่าน้องทีมเซลล์ของจีหรือเปล่านะคะยังไงขอคุยในรายละเอียดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถทักมาได้ หรือว่าอยากให้จีเป็น consult นะคะ เป็นที่ปรึกษากับธุรกิจของคุณนะคะเออมีแนะนำให้อีกนิดนึงนะที่จะบอกเลยว่า อันนี้สำหรับเจ้าของผู้ประกอบการเลยนะ หรือน้องๆคนไหนที่วันหนึ่งอาจจะอยากเบื่อละไม่อยากเป็นเซลล์อยากจะผันตัวไปเป็นเจ้าของกิจการนะคะ จีบอกเลยว่า คนที่เป็นทีมเซลล์นะคะ จะบอกเลยถ้าคุณทำมีสินค้าหนึ่งสินค้าใหม่หนึ่งหนึ่งนะ จะเอามาขายนะคะ ถ้าคุณเก่งอยู่แล้ว คุณเคยเป็นเซลล์ที่เก่งคุณขายของได้นะ คุณสอนคนได้อะคุณไม่จำเป็นต้องจ้างเซลล์แพงนะคะ คุณอาจจะจ้างเซลล์แบบเงินเดือนหนึ่งหมื่น หมื่นสองก็ได้เอาคนไม่มีประสบการณ์จ้างเขานะคะ แต่ถ้า แล้วคุณก็เป็นคนที่สอนเขาเองไง แต่ถ้าสมมติว่าคุณอ่ะหนึ่งทำการตลาดไม่เก่ง คุณยังไม่รู้ product positioning เลย คุณยังไม่รู้เลยว่าจะไปพูดกับลูกค้ายังไง คุณไม่รู้ว่าจะขายที่ไหน ช่องทาง channel เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ จีแนะนำว่าคุณควรจ้างเซลล์ที่เก่ง หรือว่าคนที่เขาเป็นเซลล์ผู้บริหารอยู่แล้ว sales manager หรือว่าจะเป็นจีหรือว่าใครก็ได้นะคะ ที่ที่เขาเก่งแล้วมีความรู้ว่าตรงเนี้ยจีบอกเลยว่าคุณจำเป็นที่จะต้องยอมจ่ายแพง เพื่อให้เขามา set up ระบบให้คุณหรือมาขายโน้ตฮาวบางอย่างให้กับคุณนะคะ เพื่อทำให้ธุรกิจคุณง่ายขึ้นนะ คือเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรมันมันคนที่มีความรู้ความชำนาญพิเศษอะอย่างเช่นเซลล์คนบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยงานเซลล์อะใครๆก็ทำได้นะคะ แต่จีบอกเลยว่าเซลล์ที่เก่งอะค่าตัวไม่ถูกนะคะ เซลล์ที่เก่งเนี่ยค่าตัวแพงมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณมีสินค้าอย่างหนึ่ง สมมติคุณมีสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ย เซลล์ที่เก่งคุณแค่บอกเขาว่าสินค้าเนี่ยมันคืออะไรทำยังไง วัตถุประสงค์ยังไง หรือบางทีคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะไปขายที่ไหนพอคุณบอกสินค้านี้กับเขาแล้วว่าเซลล์ที่เก่งนะคะ ที่แบบเป็นระดับตัวแม่ตัวพ่อนะเขาจะหาช่องทางขายให้คุณเอง เขาจะรู้เขาจะวิ่งออกไปหาลู่ทางให้คุณเอง คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เขาจะมีคนที่คิดให้นะคะ แต่ถ้าคุณงบน้อยอ่ะแน่นอนว่า แน่นอนแหละว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนน่ะย่อมอยากที่จะจ้างน้องเซลล์ที่ราคาถูกนะคะ แล้วก็ทำงานได้ด้วยนะคะ ซึ่งจีบอกเลยว่ามันไม่สัมพันธ์กันนะคะ คนที่ยังใหม่และยังไม่มีประสบการณ์อ่ะ คุณก็ต้องเป็นคนที่สอนเขานะคะ แต่ถ้าสอนเขาไม่ได้คุณก็ต้องยอมจ้างแพงนะคะ เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้จีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ